วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Black Clover Light of the Wizard King นะครับ นี่นะครับก็เป็นหน้าจอของกิจกรรมนะครับทุกคนรายละเอียดแบบสิ่งสลักสำคัญใน patch นี้นะครับ เราก็สามารถมาดูตรงนี้กันได้นะทุกคน อัญเชิญในซีซั่น สี่ มันก็มีหลายตู้เหมือนเดิมนะครับ ตู้แรกนะครับก็คืออัตราการที่เราจะได้น้องโนเอลปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้สุดสยองนะครับ แล้วก็น้องชามี่ เป็น attacker ชอบชามี่มากเลยผม ก็คือชามี่ก็จะเป็นปาร์ตี้สุดสยองเหมือนกันนะครับ เปิดกาชากันดีกว่าแบบแกล้งๆก็ไม่แกล้งเท่าไหร่นะครับ ก็หวัง <laughs> สามสิบแจ๋วไหมสามสิบยังแจ๋วไหมแจ๋วไหมเฮ้ย ไฟอะไรอะ อย่าบอกนะ โอเคก็ได้ skill ของน้องชามี่มานะ โถเอ้ยก็นึกว่าตัวละคร สร้าง barrier ก่อนเลยอันดับหนึ่งไปครับ สร้าง barrier หูอ่ะ เออ ตีกลับเออมันต้องอย่างงี้ <laughs> โนเอลไปของจริงเพิ่มความเสียหายพิษต่อเฮ้ยเอากดพิษหนาวตายไปเลย <laughs> ผสาน นี่นี่แน่ได้นะครับคุณริวนี่ริวเหรอ เออเออ อย่าลืมกดติดตาม BaVinciเพลย์ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci เพลย์วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Black Clover Light of the Wizard King นะครับเป็นเกมและเป็นการ์ตูนที่ผมชื่นชอบมากเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมวันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมนะครับแล้วก็เนื้อหานะครับในซีซั่น สี่ นะครับแบบเต็ม steam เลยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจและสลักสำคัญบ้างนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยนี่นะครับก็เป็นหน้าจอของกิจกรรมนะครับทุกคนรายละเอียดแบบสิ่งสลักสำคัญใน patch นี้นะครับเราก็สามารถมาดูตรงนี้กันได้นะทุกคนกดที่อีเวนต์นี่รูปกล่องแล้วก็จะมีบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอันนี้ง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงซีซั่น สี่ นะครับคุณผู้ชม Happy Birthday ว่ะสุขสันต์วันเกิดนะครับฟินลันนี่ Happy Birthday to you ชอบมากเลยนะตัวละครตัวนี้ฟินลันเราดูตัวละครก่อนนะครับอัญเชิญในซีซั่น สี่ มันก็มีหลายตู้เหมือนเดิมนะครับตู้แรกนะครับก็คืออัตราการที่เราจะได้น้องโนเอลปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้สุดสยองนะครับแล้วก็น้องชามี่ เป็น attacker ชอบชามี่มากเลยผมก็คือชามี่ก็จะเป็นปาร์ตี้สุดสยองเหมือนกันนะครับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นหน้า skill เนาะก็จะมีทั้งชามี่แล้วก็โนเอลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีอันนึงอีกตู้หนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้ก็คืออัญเชิญ step up นะครับรางวัลเมื่อถึง step นี่รางวัลเมื่อถึง step ว่ะนี่สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับตั๋วเลือกจอมเวทประจำซีซั่นหนึ่งคนนี่ถ้าเราเปิดไปเรื่อยก็คือการันตีนะคุณผู้ชมเห็นไหมไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นการันตี นะครับผมโดยใช้อันนี้เหมือนกันนะครับอ่ะก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกสรรนะครับว่าจะเปิดตู้ไหนครับแต่ถ้าเป็นผมก็อาจจะแบบว่าเปิดตู้ rate up season สี่เนี่ยจนการันตีกับอีกอันนึงก็คือจน step up การันตีอะไรแบบนี้เนาะมาดูที่ความสามารถตัวละครแต่ละตัวกันดีกว่า ตัวแรกนะครับ Debuffer นะครับเป็น
本気で相手してあげるわ。
debuff นะครับโนเอลภาคนี้นะครับโนเอลซิวาปาร์ตี้สุดสยองนะครับนี่มาดูกันว่าความสามารถมันคืออะไร ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลด เอส พี นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับหลักๆเนาะแล้วก็สามารถยั่วยุศัตรูได้ทำให้โกรธอะแด่ๆอย่างเงี้ยยั่วยุอย่างนี้นะประมาณนี้ก็เหมาะกับการใช้ พี วี พี นะครับมาดู skill แต่ละอันนะครับแต่อันแรกนะครับนี่อัญเชิญน้ำตกลงมานะครับสามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้นะครับให้ผล debuff เพิ่มระยะเวลาการ debuff ออกเป็นหนึ่ง turn นะครับแล้วก็มีผลนะครับลบ เอส พี นะครับลบหนึ่งให้กับศัตรูด้วยต่อไปนะครับยิงหยดน้ำรูปหัวใจนะเว้ยเออใส่ศัตรูสร้างความเสียหายครับให้ผล debuff เหมือนเดิมนะครับลดพลังโจมตีเวทนะครับให้กับศัตรูสอง turn เลยนะแล้วก็ย่อยุด้วยนะครับมาแบบมาตีชั้นสี่อย่างนี้นะแล้วก็มีผลเอ่อลบ เอส พี ศัตรูด้วยอีกลบหนึ่งกับศัตรูทั้งหมดนะอันนี้คือตีหมู่สุดๆนะครับผมอันต่อไปนะครับ Trick Water นะครับเป็น skill พิเศษนะครับเรียกหยดน้ำขนาดใหญ่นะครับรูปทรงฟักทองนะครับออกมาสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอันนี้ลบ เอส พี อีกแล้วนะครับลบสามนะครับล้าง debuff ทั้งหมดนะครับล้าง buff ด้วยนะทั้งหมดของศัตรูนะครับ buff เยอะก็คือหายมาลายสิ้นมาลายสูญนะครับแล้วก็ให้ผล debuff ปลดอาวุธนะครับเลเวลสามกับศัตรูเฮ้ยปลดอาวุธเลยนะแกเป็นไงล่ะเนี่ยลดความเสียหายที่เขาทำลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือเจ๋งโคตรเลยนะโคตรดีอ่ะมาดูกับตัวที่ผมชอบดีกว่านะครับ ชามี่ น่ารักชามี่ในปาร์ตี้สุดสยองเนี่ยจะเป็น attacker นะครับก็คือสายโจมตีนะครับสีแดงนะครับผมอ่ะมาดู skill กันบ้างนะครับอันแรกนะครับยิงกระสุนเวททรงฟักทองนะครับสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับมีผลเผาไหม้ด้วยคุณผู้ชมกับศัตรูนะครับสร้างความเสียหายต่อเนื่องสอง turn นะครับนี่เน้นเผาไหม้นะครับกระสุนฟักทองอีกอันนึงนะครับชามี่ขว้างระเบิดลูกกวาดนะครับสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดนะนี่ตีตีหมู่นะครับทุกคนนี่มันจะให้ผลประทัดของฮาโลวีนนะครับให้ผลเอฟเฟกต์ไฟฟักทองทันทีแล้วล้างออกนี่ก็คือเผาไปเลยปะนี่กระสุนฟักทองไฟฟักทองเนี่ยล้างก็บูมอย่างนี้ไปเลยปะโหดหวีดสยองนะครับก็คือเร่งไม่ต้องไปรอสอง turn นะในการเผาไหม้อย่างนี้ปะซุปพิเศษของชามี่นะครับเสริมพลังกินซุปชามี่แล้วโจมตีสามารถสร้างเสียหายแก่ศัตรูนะคะให้ผลเอฟเฟกต์ไฟรับทองกับศัตรูหากศัตรูได้รับผลเอฟเฟกต์นี้อยู่เริ่ม turn ตัวเองสุ่มย้ายเอฟเฟกต์นี้ไปยังเพื่อนร่วมทีมไฟศัตรูโอ้โหย้ายการเผาไหม้อ๋อแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องการเผาไหม้ด้วยนะครับอุ้ยเป็น combo เผาไหม้แล้วก็ระเบิดตูมตามนะอย่างนี้ทุกคนนะเน้นในการเผาไหม้นะครับแล้วก็ combo ประทัดนะครับผมก็จะแบบบูมบูมตูมตามนะครับนี่ใครสนใจเป็น main ตัวไหนก็มาเล่นกันได้นะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมเรามาเปิดกาชากันดีกว่าแบบแกล้งๆก็ไม่แกล้งเท่าไหร่นะครับก็หวัง <laughs> roll แรกสิบ roll แรกไปเลยถ้าได้เลยก็คือเวอร์นะครับเวอร์เกิน ปั๊ม โอเค เขียวละมุน ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่า <laughs> มาทำไมเกลืออยู่อ่ะสามสิบสามสิบแจ๋วไหมสามสิบยังแจ๋วไหมแจ๋วไหมเฮ้ยไฟอะไรอะ อย่าบอกนะโอเคก็ได้ skill ของน้องชามี่มานะโถเอ้ยก็นึกว่าตัวละคร ก็ถือว่ายังไม่ได้นะคุณผู้ชมมาจนกว่าจะหมดไปเลยนะครับให้มันรู้นะครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะคุณผู้ชมฮึบ ลุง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  ใช่ปะ
We were born from the distortion to rectify it.
เฮ้ย ผู้ชายมาเลย
I'm Lilith, leader of the
<gasps> อ้าวก็ยังดี ยังดีโว้ย ปลอบใจตัวเอง
What's that?
หืมสองตัว
Got three dollars.
เอาล่ะถึงมันไม่ได้หน้าตู้ ไม่ได้หน้าตู้แต่ก็ได้โลตัสโว้ยเอาละโว้ย เฮ้ยสามตัว จับภาพไว้นะครับอันนี้ <laughs> ทำได้หรือเปล่า อีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับ patch นี้นะครับก็คืออัญเชิญ rate up นะครับแบบกำหนดเอง rate up แบบเลือกนะครับหรือ custom คาชาซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าตัว rate up จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็การันตีที่สองร้อยครั้งสมมุติเราขาดตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถจิ้มจิ้มไปได้เลยนะครับสมมุติว่าเรามีทีมโนเอลแล้วเราอยากจะได้มาร์ทหรือโลตัสเนี่ยเราอยากจะขึ้นดาวเพิ่มอีกเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับเออเราก็สามารถเลือกได้อย่างเช่นเราเลือกอันนี้กดยืนยันนี่ แล้วคือเลือกแล้วเลือกเลยนะครับไม่สามารถเลือกอีกได้นะครับผมสำหรับคนที่แบบมีตัวละครอะไรที่อยากได้แล้วขาดนะครับอันนี้ก็น่าสนใจแบบมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมมากดกันด้วยนะครับนี่สามารถเลือกเป้าหมาย rate up ได้ใหม่หลังเวลา reset ประจำวันนี่นอกจากแบบเราจะใช้กาชาที่ดองมานะครับในการเอาการันตีอะไรต่างๆนี่ทุกคนที่น่าสนใจนะครับเป็นเป็นฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่าชอบที่สุดในเกมเลยนะครับก็คือประตูแห่งการพบพานนะครับทุกคนนี่คือในแต่ละซีซั่นนะมันจะให้เลือกตัวละครไม่เหมือนกันในแต่ละตู้เนาะอ่ะผมเลือกชามี่ ปึ๊บ เลือกแล้วนะครับเราก็ใช้กุญแจนะครับผมพอสมมุติเราใช้กุญแจเนี่ยมันจะให้ทำภารกิจคุณผู้ชมพอทำภารกิจครบเราจะได้ตัวละครตรงนี้มาเลยนะครับแบบฟรีๆนะครับผมนี่ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับประตูแห่งการพบพานนะครับผมอีกอันนึงนะครับที่สำคัญใน patch นี้นะครับก็คือหอคอยเกียรติยศนั่นเองนะครับนี่เรากดที่ท้าทายนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันจำกัดเวลานะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นหอคอยเกียรติยศนะครับซึ่งหอคอยเกียรติยศนะครับในซีซั่นนี้มีสิบห้าชั้นด้วยกันนะครับซึ่งในแต่ละชั้นนะครับก็จะมีของต่างๆมากมายนะครับโดยที่เอาไปใช้แบบ up skill ตัวละครของเรานั่นแหละเออเรามาลองดีกว่าสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะหอคอยเกียรติยศนะครับระดับจุ๋งนี่หอคอยเกียรติยศระดับจุ๋งเจอหน่อยเราก็เป็นผู้เล่นระดับสูงเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยทำไมอย่าอย่า auto เฮ้ยเฮ้ยสร้าง barrier ก่อนเลยอันดับหนึ่งไปครับสร้าง barrier หูอ่ะ เออ ตีกลับเออมันต้องอย่างนี้ <laughs> โนเอลไปครบจริง เพิ่มความเสียหายพิษต่อ เฮ้ย เอากดพิษหนาวตายไปเลย <laughs> ผสาน นี่ นี่แน่ได้นะครับ คุณริว นี่ริวเหรอ เออ เออ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหอคอยเกียรติยศนะครับ อันนี้คือด่านแรกเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็สามารถมาลงเล่นกันได้ครับ แล้วก็ได้ของนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคน เนื่องจากว่าแฟนเพจเนี่ยเขาครบหนึ่งแสนแล้วนะครับสำหรับ Black Clover Thailand นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะครับในแฟนเพจของ Black Clover นะครับ Black Clover MTH นะครับเขาจะมีแจกโค้ดนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปเอาโค้ดมา redeem กันได้นะครับ ได้ของมาฟรีๆนะครับผม จริงๆ กดติดตามแฟนเพจเขาไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีกิจกรรมนะครับ แล้วก็ของแจกนะครับมาเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับมาฟรีๆนะครับ ก็ไปติดตามนะครับ แล้วก็ไปกด redeem กันได้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรนะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
曖昧な言葉なんかじゃ何一つ叶わない。わかってる。